สวัสดีสวัสดีครับพี่น้องมือนี้มางานปั่นผ้ายางครับ เทิงปั่นเทิงดื้อครับนี่ อยู่น้ำกันเทิงปั่นเทิงดื้อ ดื้อสวนครับนี่ละ อันนี้คนเดียมทาวเท่นครับ นั่น ขาดอีกแล้ว ขาดนี่โบลงรถครับนี่ นี่ผู้ไปต่อให้นี่แหละครับผู้เอาโคราช มิแต่เดียมมัดทาวเท่น บ่มีลงรถครับนี่ อย่างงานเพิ่นแต่ละมือ มาดคักได้ขึ้นได้ขึ้นรถปูน อันนี้ก็วัยรุ่นครับ ผู้ใดขี่ตะเวนกำลังขึ้น เดี๋ยวปั่นไปเรื่อยๆเองสิละ ว่าได้ใส่คนคนหอบบ่ดอก ก็ง่ายอยู่ครับเครื่องทุนแรงก็ดีอยู่ เขามีเครื่องทุนแห้งให้ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ รถก็เดินไปเรื่อยปั่นไปน้ำเรื่อยนะครับ ครับเพิ่นก็ไปเรื่อย แต่งเห็บจนแล้วป้านี่ละเมื่อนี่ เขาให้แล้วป้าครับ ที่ดีดกับพ่อได้กินครับที่นี่ กับกอกกับแก้มกับพ่อได้เก็บขัวกินเนาะ ปั่นสุดได้กับเขาได้ไหมครับ งานก็สิไงแน่นะครับมื่อนี้คุณ แต่ละคนครับสาวไผ่สาวมันนะ เขาสิปลูกยังบู้ครับบัดปีหน้า บางทีอาจสิปลูกหอมนะครับ เป็นยังบุญงานกับไม้ยังอีกบุญ มาต่อผ่ามั้ง ขาดกับน้ำต่อครับ มันจังบ่ได้เก็บได้ มันหนักแรงก็บ่อยากไป ถือว่าใครครับงานอยู่นี่ก็ได้ แต่ว่าเขาอีเก่งแล้ว <laughs> สวยมากฮ้อนครับอิสราเอลฮ้อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเมื่อสองพันสามพันเพเรตจังสีละงาน บ้านห้องบ่ได้เลย คุณครับทั้งผู้บ่าว ผู้บ่าวคู่ขัน ผู้บ่าวคู่ขันครับ สาวอย่างเดียว เอาจงมากดเอา
เปลี่ยนเปลี่ยนไหม เปลี่ยนคนปาดไหมเลย
<laughs> ไปกินเขานี่ขันว่าเป็น โรคเด้อวางทีเด้อ
เออแม่น
เขาบอกตอบเขาบอกตอบเฮ็ดว่าเป็นทีเด้อเนาะ โอ้ยเอาไว้เนี่ยไปดึงเอา
ดูดิ
โอ้ยบ้านขี่สร้างเนาะ ไปเขานี่บ่ได้เลยนะ
บ่ได้บ่ให้ผ่านเลย
โอ้
หาคนใหม่มาปาดแทนเด้อ
เออ คุณครับโอ้ไม่ต้องไปดึงเอา ปล่อยมันไปหัน ไปครับพี่น้องบ้าน ขอบคุณเด้อที่ติดตามรับชมศักดิ์จึ๊กขอบคุณครับ